โอเคก็กราบสวัสดีครับผม อยู่กับช่องเทปลิปสองทับห้ากูโง่ครับผม จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดผม โอ้เกิดใกล้ไปทีมิเลยย่าดีจริงเลย เดี๋ยวเข้าไปสำรวจกันครับผม แต่กูไม่มีของอะ เอ๊ะมันยังไงเนี่ย ถ้าเกิดกูลงไปกูเจ็บไหม ไม่เจ็บ แต่แม่งโคตรมืดเลย โอ้ทองแอปเปิลทอง โอ้ เพชร มองไม่เห็นเลยอะอย่างมืดเลย เดี๋ยวน้ำมาได้ไง แอปเปิลทอง มองไม่เห็นอะมีเหล็ก เออ อะไรตีกูอะ มองไม่เห็นเนี่ย มืดชิบหายเลย อะไรวะน้ำยาอะไรอะ โอ้ขอบคุณครับ หมดยังเนี่ย อุ้ย diamond หูของดีว่ะ ดีจัด หมดละ น้ำมาจากไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะแอปเปิลทองมาได้ไงอะ เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนไป รู้สึกว่าทำไมมันเปลี่ยนไป โอ้โห หุ่นนี่รอบกูเลยอะ ตายก่อนที่ตายช้าชิบหาย เดี๋ยวนะชื่ออะไรอะ นี่มันไอ ตัวอะไรวะจำชื่อไม่ได้มันคือตัวแฮกปะ ผมก็เห็นอะไรสักอย่างโอเคเอาจะเป็นนี่ดีกว่า มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยได้เรื่องเลย ได้เรื่องดิให้ของมาดีขนาดเนี้ย ทำอะไรอะ ทำหาอะไรไม่รู้ โอ้เจอหมู่บ้านร้างโอ้โชคดีชิบหายเลย โชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยมันเห็นอะไรตกมาจากฟ้า มันเป็นก้อนเขียวแฮะตัดแครอทตัดแครอท เราจะได้มีของกินเยอะ อะไรกระต่ายเน่ามึงแย่งกระต่ายกูกินเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว มันช้ามันมีเสียงฟ้าผ่าว่ะ เสียงฟ้าผ่าเลยเนี่ยเฮ้ย เกลือชิบหายเลย เอ้ยเดี๋ยว ทำไมกูลืมตายทีมืดแล้ววะ เนี่ยฟ้าผ่า อะไร เออผมว่าผมหารังแต่ไม่มีนะ โอ้ตั้งสติกับผม เว้ยแหละชิบหายเลย อ่ะอ่ะอ่ะ มันยังไม่หายอยู่เนี่ยแล้วมันยิงในกองไฟเนี่ยโอ้กูตีสามกูตีสามมาตีมันได้ไหม มันลอยไปไหนเนี่ย โอ้ย ซอมบี้ตีกูจะตายแล้วเว้ยกูจะได้ของดีมาอย่าตายสิ เมื่อกี้มันลอยขึ้นฟ้ามันก็หายไปแล้วอะ ออกไปจากเมืองนี่ดีกว่า ไปแล้วไปแล้วมันถือได้อยู่โหกูไม่เอาละไม่เอาละอุ้ยว้าอ่า ของกูตกหมดเลยของกูตกหมดเลยทำไมเนี่ยไลมอนตกไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปหาไหนจะไม่ได้เอานู่น เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ผู้ชนน้ำมันอะไร มันคืออะไร อ้าวมันคืออ้าวหายไปแล้ว โอ้ยนี่ผมตกเนี่ยโอ้ อะไรวะ ตัวอะไรเนี่ย มันทำกูซวยอ่ะโอ้ยตัวเนี้ย มึงดิมันทำกูตกตายอ่ะ กูจะเอาของคืนเว้ย มองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โหว่าหารัวๆเลยโอ้โห ฉันมีวิธีการเสียเมียตอนคืนมา โอ้นั่นก็คือจงมากินช็อกโกแลตให้หมดและกินแทบจะไม่เหลือปากเลอะปากเลอะช็อกโกแลต พิ้ว นี่ไงเห็นไหมบอกแล้ว ได้ผล บอกแล้วว่ามันได้ผล <laughs> ครับ อ้าวแม่เรียกแล้วมั้ง ได้ไหม
พ่อกับแม่ไปที่โรงเรียนที่โรงเรียนไปที่ไหน พ่อกับแม่ไปที่ที่ ที่ร้าน ไปด้วยกัน
เออก็ดีแม่ถามว่า เออจะไปจะปะเออจะไปหนามบ้านที่โรงเรียนไหม แม่จะไปผมก็ไปอ่ะ แล้วกูมาบอกทำไม ประเด็นคือ ฝ่าตีนใครเขียวๆน่ะ อย่ามองหน้ากูมึงอย่าเสือกกู อย่าเสือกกับชีวิตกูได้นั่นไงกูเห็นทองแล้ว อย่าตามมาได้ไหม ขอร้องอย่าตามกูมา
พูดถึงนะ ชอบเสียความทรงจำมาก
กูเห็นไดมอนด์แล้ว
พูดเลย
เห็น นี่ไงแครอทที่กูทำตก แล้วก็เห็น อัญมณี นี่ไงทำตกอยู่ตรงนี้นี่เอง ตกสั้นลึกเลยมึงอะ เออประเด็นคือกูจะขึ้นไงอะ นั่นดิประเด็นคือจะขึ้นไงอะ มันหัวมันมันมีหาอะไรก็ไม่รู้แล้วมันวิ่งมาหากูแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไอ้เปลือกกล้วย โอ้โหกินปลาทองกินปลาทอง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 น้ำมันปลาทองปลาทองสมาธิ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  กูตายอีกแล้ว ไม่กินเล็กมากเลย คิปเปอร์สวัสดีครับผม สวัสดี อ่า กูฆ่าตัวตายทำไมเนี่ย อ่าเป็นมีเนี่ยของมึงไม่ได้ เฮ้ยนั่นนั่นนี่โคตรอะไรเดี๋ยวที่สุดโคตรได้ ข้าคือพระเจ้า ข้าจะทำลายโลกนี้ว้าว เอ๊ะ สึกมันมืด แต่ช่างกูไม่กลัวเลยหรอกผมคือผมคือเข้มแข็งผมคือไก่ผมคือไก่ผมจะไม่กลัวอะไรผมจะไม่กลัวอะไร แล้วมันหาอะไรกันอ่ะ นั่นไงมันมาอีกแล้วเฮ้ยมันตั้งมันทำไม แล้วมันเดินไปไหนของเขาอะ อันนั้นมันฆ่าซอมบี้เฉยเลย อ้าวอ้าว อ้าว อะไรของเขาอะ ฮะ เออ ผมว่าผมไปละ ผมว่าผมไปแล้วผมว่าผมจะไปแล้ว อ้า อ้า อ๋อ ผมว่าผมจะตายแล้วลงไปในเมือง
ถ้าอยู่ในห้องก็ไม่ต้องปิดประตูนะแม่จะปิดเอาประตูเลย
อ่า เอ๊จะพอปะนี่ จริงๆก็อยากจะไปกับแม่แต่จะพอไหม อืม เฮ้ย
ไอ้ขนมปังไส้กรอกบนโต๊ะเนี่ยคนละอันนะ
ครับผม
ให้แม่อัน
ครับผม อืม เออ เออ เมื่อไหร่จะเอาชีวิตรอดเนี่ยนี่มันไม่ใช่แค่ชีวิตรอดนี่อันนี้อันนี้มัน คลิปโดนผีไล่เว้ย อันนี้มันคือคลิปโดนผีไล่แม่งดูซูจริงๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นฟองสบู่ตกมา
เฮ้ยหวัดดีเพื่อน ฉันแกล้งนายน่ะ
กูกะว่ากูจะไปกับแม่กู แต่มึงสึกมาแกล้งกูก็เลยไม่ได้ไป
อะไรนะ
กูจะไปกับแม่ แต่มึงมาขวางการไปของกูว้ายไม่นะไม่ได้ไปกับแม่เลยโอ้ ไอเด็กเหี้ยเอ้ยเด็กเหี้ยเด็กเวรโอ้
ไปกับฉันก็ได้
อ๋อ มันไม่จะระเบิดเลย หน้าของมึงเนี่ย บ๊ายบาย